บันทึกลึกลับ พิธีบวงสรวงที่บันทึกลึกลับจะขอนำมาบันทึกไว้ในวันนี้ เป็นพิธีกรรมที่สืบสานความเชื่อมาแต่โบราณของชาวตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกขานกันว่างานเล่นผี ความลึกลับของพิธีกรรมนี้คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีครับว่าหลังจากเด็กสาวพากันนั่งสงบนิ่งบนกะลามะพร้าวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เด็กสาวที่ดูเหมือนสิ้นสติสัมปชัญญะจะได้รับการพยุงตัวขึ้นมาและเพียงชั่วอึดใจหลังจากนั้นพฤติกรรมแปลกๆที่ดูเสมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาสิงสู่ร่างก็เกิดขึ้น อุปกรณ์การเล่นผีไม่ได้มีแค่กะลามะพร้าวผ่าซีกยังมีข้องใส่ปลามีสากตำข้าวรวมทั้งซุ่มจับปลาซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่คนไทยส่วนใหญ่ในอดีตใช้ทำมาหากินนั่นเอง ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าหลังจากการนำเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากินแต่ละอย่างมาเข้าพิธี พฤติกรรมของคนหนุ่มสาวสมัยใหม่ที่ร่วมพิธีหลังสิ้นสติล้มลงไปจะกลายเป็นพฤติกรรมของคนไทยในอดีตที่เด็กสาวเหล่านี้แทบไม่เคยพบเคยเห็นได้อย่างเหลือเชื่อ
มันเหมือนมีคนสั่งให้เราทำนู่นทำนี่แบบรำแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เขาเข้าอ่ะเรารู้ตัวอยู่แล้วเราก็ล้มลงไปเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คนที่เข้าได้จริงๆเนี่ยจะต้องมีจิตอ่อนนะคะเวลาทำพิธีเนี่ยจะต้องจิตอ่อนจริงๆถึงจะเข้าก็เคยลองแต่ก็ไม่เคยได้เข้าเลยอะค่ะ
คือปู่ย่าตายายเนี่ยท่านไม่ทำอันตรายพวกเรา เพราะว่าเป็นเทศกาลทิ้งเรามาเล่นกัน เราใช้เป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน เลยกลายเป็นประเพณีมา จนทุกวันนี้
ในการละเล่นระหว่างคนกับผีที่น่าทึ่งของชาวไทยเชื้อสายลาวเวียงครั้งนี้ ยังมีการเล่นผีข้อง คือการนำเอาลูกมะพร้าวข้องใส่ปลา มาตกแต่งเป็นตุ๊กตาเพื่อเชื้อเชิญผีบรรพบุรุษ ผีปู่ย่าตายายมาเข้าสิง ซึ่งชาวบ้านที่นี่เชื่อว่า ถ้าหุ่นผีข้องขยับเขยื้อนได้ แสดงว่า ผีได้มาเข้าสิงแล้ว ซึ่งจะทำให้คนสามารถสื่อสารกับผีได้
ไหมใช่ไหมใช่ยก
ทุกวันเนี้ยแม่เขาทำบุญไปให้เนี่ยได้รับส่วนบุญไหมได้รับไหม ยกแขน เดี๋ยว เฮ้ยอยากได้นะ
ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีก็มีการเล่นผีเช่นกัน แต่เป็นพิธีกรรมของชาวไทยเชื้อสายเขมร เป็นการเชิญผีบรรพบุรุษมาสิงสู่ในรอบดักปลา ซึ่งเป็นวิธีการเล่นกับผีแบบที่ต้องใช้แรงมากเป็นพิเศษ เพราะมันไม่ใช่เชิญผีสิงในร่างคน แต่เป็นการปล้ำกับผี และนี่ก็คือสภาพของคนที่เล่นกับผีรอบ เรียกว่าหมดสภาพอย่างสิ้นเชิง เพราะเชื่อกันว่าผีรอบจะมีพลังลึกลับบางอย่าง ที่จะสามารถขับเคลื่อนรอบให้หมุนไปได้ชนิดที่เรี่ยวแรงคน ไม่สามารถต้านทานไหว
คือว่าเราอนุรักษ์ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรามา เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรากำหนดไม่ได้ว่าเริ่มเล่นกันตั้งแต่พ.ศ.ไหนหรือปีไหน
ตอนแรกเราก็ ไม่เชื่อว่ามันจะหมุนได้ลาเราไปปั้มแล้วมันหมุนได้จริงครับ มันจะพาเราไป
ถ้าจะมองที่ความลึกลับ มันก็ยากจะอธิบายว่าพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปมันเกิดขึ้นเพราะสิ่งใด แต่ถ้ามองในด้านวิถีชุมชน คงปฏิเสธไม่ได้ว่า การเล่นผีเป็นวิธีที่จะทำให้ลูกหลานคนไทย ไม่ลืมบรรพบุรุษของตนนั่นเอง พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ ตามที่อยู่นี้
ผีพูดผีไพ่ผีตาหน้าเสื้อซาดพระบาทด้วยกลมดาบด้ามแก้วตัดข้อผีตัวใดดีแสงไส้
พระเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นก็ว่ามองเห็นว่ามีผีแล้วในบ้านนะ
เขามาอยู่ในโลกมนุษย์เฮาแต่ว่าบัดเขาบ่ยอมเกิดเขาบ่ยอมเกิดเขาก็อยู่ไป มาบังเบียดคน
ไฟอัฏฐายถา